มาเก็บผักหวานหลังบ้านไปแกงใส่ไข่มดแดงพี่น้อง เอาพอแกงวันนี้ไม่เอาเยอะ เพราะว่า มดแดงได้อยู่ถ้วยหนึ่ง เมื่อวานคุณยายแม่บ้านเพิ่นไปแหย่นะคะพี่น้อง นี่เอาแบบพอแกง อยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง พอดีแกงนี่อ่อนๆ เลย ฝนตกสองมื้อแล้วพี่น้อง ฝนตก ฮำยอดมะม่วง ฮำยอดผักหวาน นี่ ยอดอ่อนๆ เอาแค่พอแกงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะไข่มดแดงมีแค่ถ้วยเดียวค่ะพี่น้อง เก็บผักนางตู่หลังบ้านพี่น้อง ผักนางตู่ แกงใส่ หอมเด้อพี่น้องนี่ เนาะ แนวเพิ่นได้ผักอีตู่นี่เนาะ เครื่องปรุงเดือดแล้ว เอาไข่มดลงจ้ะพี่น้อง ไข่มดลง ไข่มดสุกแล้วก็ผักลงค่ะพี่น้อง ใช่ ผักหวานลง ผักนางตู่ นี่ เรียบร้อยพี่น้อง แกงไข่มดแดง ใส่ผักนางตู่ เรียบร้อย อร่อยเหาะแหะ